จุดเริ่มต้นนะคะก็คือเล็กอ่ะเป็นคนที่ชอบนวดชอบสปา เราก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ทำเราจะทำก็ในจังหวะนั้นก็ในระหว่างที่เรารอวีซ่าที่จะไปอยู่ต่างประเทศนะคะเราก็ได้มาอุดรช่วงนั้นน้ำท่วมกรุงเทพก็หิ้วกระเป๋ามาใบเดียวที่จังหวัดอุดรก็ไม่คิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วเราก็มาเห็นว่าเขาประกาศเซ้งร้านซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยเราจะทำดีไหมก็เลยปรึกษากับคุณยายแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้ทำธุรกิจร้านนวดค่ะ
ten years of experience in Australia with massage business, and I think I, or I thought I could support Pilek in the You and Me with my experience, caring for the customer, give the best service to the customer. It's a very stable business, even through, through COVID nineteen, we kept going, and even more strict cleanliness rules. One big item here is the cleanliness of the business. The shop, the facilities are very clean. That's my biggest appreciation, and also very, very important because customers prefer a clean business.
ปัญหาที่เจอหลักๆนะคะก็คือเรื่องของพนักงานแล้วก็เรื่องของลูกค้า ซึ่งพนักงานเนี่ยก็คือหายากมากแล้วก็ส่วนใหญ่คืออยู่กับเราได้ไม่นานลูกค้าก็คือเราเป็นร้านเปิดใหม่ แล้วเราก็ไม่ใช่คนอุดรซึ่งมันก็ยากมากเลยที่เราจะมาทำธุรกิจที่เราจะประสบความสำเร็จในพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคย ก็สำหรับเรื่องของพนักงานนะคะเราก็ได้มาทบทวนตัวเองว่าอุ๊ยทำไมเขาถึงไม่อยู่กับเรา มันเกิดอะไรขึ้นเพราะหลายครั้งมากที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่เจอหมอ เราก็ได้มาทบทวนตัวเองว่าเราควรจะทำยังไงให้เขาอยู่กับเรานานๆฉะนั้นสิ่งที่เราค้นพบว่า เราควรจะทำยังไงให้เขาอยู่กับเรานานๆก็คือเราต้องให้ความรักเขา ต้องให้ความจริงใจกับเขาต้องสอนเขาแล้วใส่ความเป็นเจ้าของลงไปในตัวเขา การที่ทำให้ลูกค้ารู้จักร้านเราได้ยังไงนะคะสำหรับเราที่เป็นคนที่ต่างถิ่นแล้วมาทำธุรกิจที่นี่คือเราก็ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะกับลูกค้าขอความเมตตาทุกๆครั้งที่ลูกค้ามาใช้บริการอย่างเงี้ยเราก็จะใส่ตรงนี้เข้าไปให้ลูกค้าเห็นว่าเราตั้งใจเราขอโอกาสค่ะในการที่เราจะมาทำธุรกิจที่นี่เพราะเราเป็นคนต่างถิ่นซึ่งคนอุดรก็น่ารักคนอุดรก็ให้โอกาสเราแล้วก็สนับสนุนเรา
เริ่มต้นการรับลูกค้าเลยค่ะเขาก็มีความรู้สึกว่าพนักงานเขาถูกฝึกมาดีนะคะให้การต้อนรับนะคะด้วยมิตรไมตรีรอยยิ้มแล้วก็แนะนำนะคะซึ่งทำให้เรารู้ว่าอ๋อไม่ได้มีเรื่องนวดอย่างเดียวมียังมีนวดน้ำมันมีอบซาวน่าอะไรต่างๆนะคะพี่ก็เลือกนวดธรรมดาก็พอหลังจากที่เราได้เข้าใช้บริการเรารู้ว่าเด็กที่นวดนะคะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนวดจริงๆพี่ก็บอกว่าอย่านวดแรงนะเพราะพี่ไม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 ่หนักเขาก็จะนวดตามที่ลูกค้าต้องการนวดดีมากแล้วเรารู้สึกพอหลังจากเรานวดเราผ่อนคลายนะคะแล้วก็มาสังเกตที่ร้านเขามีความสะอาดเริ่มตั้งแต่คนนวดเลยค่ะการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมเขาเก็บเรียบร้อยแล้วก็ดูจากสถานที่นะคะในห้องที่นวดก็เรียบร้อยสะอาดไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรแล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนกับทำให้เราได้ผ่อนคลายนะคะนอกจากร่างกายเรายังได้อิ่มในอารมณ์นะคะก็เราเออใช่เลยร้านลักษณะนี้ที่เราต้องการหลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มาพาแนะนำญาติพี่น้องเวลาเข้ามาจากทางไกลนะคะถ้าเขาต้องการนวดรีแลกซ์เราก็จะแนะนำมาที่ ยู แอนด์ มี รวมถึงเพื่อนๆพี่นะคะถ้าเขาได้มาเยี่ยมอุดรก็คือสิ่งแรกที่คิดถึงถ้าเขาต้องการผ่อนคลายก็คือที่นี่ค่ะ
I observed the business on her doings first for a while, and when I realized she is very sincere, she is committed to the business, and she has been successful with the business for a number of years already, then to me it shows that I do can trust her, and if I give her support, um, that trust even can grow between us and hopefully last for a long time.
หัวใจในการทำธุรกิจนวดสปานะคะคือเราต้องมี passion เราต้องมีใจรักที่จะทำคือถ้าเรามีใจรักปุ๊บเนี่ยไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอุปสรรคแค่ไหนเราจะอยู่กับมันได้เราจะผ่านมันไปได้เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเราต้องอยู่กับปัญหาให้ได้ เราต้องเป็นผู้ให้อยู่ตลอดเวลา แล้วสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราอยู่ได้ก็คือเราต้อง solution เราก็คือจะต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา อย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ย เราก็คือจะต้องเตรียมแผนที่เราจะรองรับว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจของเราอยู่เสมอ ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหา แล้วก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแก้ปัญหา สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับนักธุรกิจทุกธุรกิจนะคะ ให้ทุกคนอดทนเข้มแข็ง แล้วก็ต่อสู้ค่ะ ก็ให้เราทุกคนก้าวผ่านวิกฤตช่วงโควิดนี้ไปด้วยกัน ก็เชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ